ครับในช่วงนี้ก็เป็นเข้าฤดูฝนนะครับก็จะเป็นช่วงที่ชาวไร่โดยเฉพาะพวกข้าวโพดนะหรือพืชไร่ต่างๆเนี่ยก็เริ่มทยอยปลูกกันแล้วนะครับในช่วงที่ผ่านมาก็มีสภาพค่อนข้างดีนะจัดการไม่มีปัญหาอะไรแต่ว่าในช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็เริ่มมีคนแจ้งว่าเอาไม่อยู่แล้วมีการพ่นสารไปแล้วหนอนก็ยังระบาดอย่างต่อเนื่องแล้วการระบาดก็รุนแรงมากขึ้นนะครับจากการที่ได้พูดคุยกับเกษตรกรหลายคนก็พบว่ามีการใช้สารอยู่กลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มหมายเลข6อีมาเมกตินเนี่ยติดต่อกันมาหลายปีเหมือนกันนะครับปัจจุบันใช้ไม่ได้ผลแล้วอันนี้เป็นประเด็นหนึ่งที่การใช้สารอะไรก็ตามนะครับถ้าเราไม่สลับกลุ่มตามกลไกการออกฤทธิ์แมลงก็จะมีการปรับตัวแล้วก็ดื้อยาซึ่งเห็นชัดเจนมากก็คือหนอนกระทู้ข้าวโพดลายจุดหลายพื้นที่เริ่มประสบปัญหาพ่นสารเนี่ยไม่ค่อยได้ผลแล้วสารที่ใช้กำจัดหนอนกระทู้ข้าวโพดลายจุดเนี่ยจริงๆมีหลายชนิดอย่างเช่นถ้าเป็นสารชีวพันธุ์ก็มี BT Bacillus thuringiensis ซึ่งเฉพาะเจาะจงกับพวกตระกูลหนอนผีเสื้อทุกชนิดเลยอาจจะฝากให้ชาวสวนและพี่น้องเกษตรกรเนี่ยเอามาใช้สลับเป็นครั้งคราวเพราะว่ามีทฤษฎีอันหนึ่งก็คือในต่างประเทศเนี่ยเขาจะเรียกว่าทฤษฎีหนอนป่วยก็คือเอาเชื้อ BT มาพ่นเพื่อให้หนอนผีเสื้อเนี่ยมีอาการป่วยหนอนอาจจะตายบางส่วนและบางส่วนอาจจะมีอาการเจ็บป่วยแล้วก็มาสลับกับสารเคมีซึ่งบางครั้งสารเคมีเนี่ยถ้าใช้เป็นประจำก็อาจจะเกิดการดื้อยาแต่ถ้าเราใช้ BT มาสลับเมื่อไหร่จะทำให้หนอนเนี่ยมันอ่อนแอสารเคมีก็จะกลับมาใช้ได้ใหม่อันนี้เป็นกลยุทธ์ที่เรียกว่า IRM หรือ Insecticide Resistance Management นะมีการจัดการใช้สารแบบหมุนเวียนนะครับนอกจากนี้แล้วเนี่ยในสารเคมีก็จะมีหลายกลุ่มกลไกการออกฤทธิ์ที่บางครั้งการใช้สารกลุ่มเดิมๆอย่างเช่นสารในกลุ่มเบอร์6อีมาเมกตินเบนโซเอตที่เห็นว่ามันได้ผลแล้วนะครับแม้ว่าบางส่วนเนี่ยอาจจะปรับอัตราให้สูงขึ้นก็ตามแต่ก็ยังใช้ไม่ได้ผลดังนั้นก็อยากจะให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ยมีการสลับสารกลุ่มอื่นบ้างอย่างเช่นสารในกลุ่ม 2B ฟิโปนิลก็จะมีทั้งสูตร 5% SC หรือ 80% WG เนี่ยนะครับเกษตรกรบางคนไม่ค่อยได้ใช้นะถ้าเราเอาสารเหล่านี้ที่ไม่ค่อยได้ใช้มันจะกลับมาใช้ได้ใหม่อีกแต่อาจจะมีสารในกลุ่มหมายเลข5สไปเนโทแลมก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่มีประสิทธิภาพค่อนข้างดีแต่ว่าราคาอาจจะค่อนข้างแพงแต่ว่ายาแพงๆเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเราจะใช้ตลอดฤดูกาลอาจจะใช้แค่มาสลับเป็นช่วงๆไปหรือว่าสารในกลุ่มหมายเลข13คอฟินาเพอร์นี่ก็เหมือนกันปัจจุบันนี้ก็ราคาเริ่มจะถูกลงมาแล้วนะครับก็เป็นอีกชนิดหนึ่งที่จะนำมาใช้สลับแล้วก็คอฟินาเพอร์นี่ก็เป็นสารที่ทำลายระบบกระบวนการหายใจของแมลงซึ่งโดยปกติส่วนใหญ่แล้วเนี่ยสารเคมีก็จะมีกลไกที่ไปทำลายระบบประสาทของแมลงซึ่งแมลงก็จะสร้างกลไกปล่อยเอนไซม์ต่างๆมาย่อยสลายทำให้เกิดการดื้อยาได้ง่ายนั้นสารในกลุ่มที่กลไกพิเศษที่ไม่ใช่ระบบประสาทนี่ก็เป็นทางเลือกหนึ่งเช่นกลุ่ม13คอฟีนาเพอร์เป็นต้นนะครับหรือกลุ่มหมายเลข 22A นะครับก็จะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่เอามาใช้สลับได้นะครับหรือกลุ่มหมายเลข 28 ก็จะมีหลายชนิดอย่างเช่นคอแลนทานิโป ฟลูเบเนไมด์หรือไซแอนทานิโปนะครับก็เป็นสารที่ถึงแม้ว่าจะทำลายระบบประสาทก็ตาม แต่ว่าจะเป็นกลไกใหม่ๆที่เกษตรกรเนี่ยไม่ค่อยได้ใช้ ก็ฝากให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ยนำมาใช้หมุนเวียนสลับกัน วิธีการสลับก็คือใช้ตามวงรอบชีวิตของตัวผีเสื้อนะครับก็คือวงจรชีวิตประมาณ 1 เดือน ดังนั้นในรอบ 1 เดือนนะครับก็อาจจะใช้สารแต่ละกลุ่มไปเลยนะครับแล้วก็พอ 30 วันถัดไป ซึ่งเป็นอีกรุ่นหนึ่งก็มีการใช้สารกลุ่มอื่นๆเอามาใช้สลับ หรือถ้าเราจะสะดวกอาจจะมีการหมุนเวียนแบบไม่ซ้ำกลุ่มเลยก็ได้ เช่น ใช้สารกลุ่ม 2B ไปแล้วนะครับก็ตามไปด้วยกลุ่มหมายเลข 6 ตามไปด้วยกลุ่มหมายเลข 5 กลุ่มหมายเลข 13 กลุ่มหมายเลข 28 หมุนเวียนแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับถ้าพี่น้องเกษตรกรสลับกลุ่มกลไกการออกฤทธิ์แบบนี้ก็จะช่วยทำให้การจัดการหนอนกระทู้ข้าวโพดลายจุดมีประสิทธิภาพดียิ่งขึ้นนะครับ ก็ขอฝากไว้นะครับ การพ่นสารนะครับจริงๆแล้วเนี่ยมันจะมีช่วงเวลาที่เหมาะสมก็คือตอนเช้าๆหรือตอนเย็นๆกรณีแมลงหลายชนิดอย่างเช่นพวกผีเสื้อกลางคืนหนอนกระทู้ข้าวโพดลายจุดเนี่ยเป็นพวกในกลุ่มของผีเสื้อกลางคืนเพราะฉะนั้นกิจกรรมของเขาคือเวลาขึ้นมาทำลายนะก็จะมาตอนกลางคืนเป็นหลักเลยเพราะฉะนั้นการพ่นตอนกลางคืนก็จะได้ผลดี แล้วก็การพ่นตอนเช้าๆก็ยังพอได้อยู่ แต่ถ้าจะเป็นช่วงอากาศร้อนแล้วเนี่ยหนอนพวกนี้ก็จะหลบซ่อนอยู่ตามพื้นดินนะครับหรืออยู่ตามกลวยยอดของข้าวโพดเพราะฉะนั้นเวลาพ่นก็เช่นเดียวกัน ถ้าจะให้ถูกเป้าหมายก็คือพ่นให้กรอกบริเวณยอดก็จะถูกตัวหนอนโดยตรง การพ่นสารก็จะมีประสิทธิภาพดียิ่งขึ้น